ครับสวัสดีครับ ครับผมนะครับดรจิรวุฒิ เบญจนราสุขนะครับ เป็นที่ปรึกษาโครงงานนะครับของนักศึกษานะครับกลุ่มกริดไทร์อินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดสำหรับจักรยานออกกำลังกายและเซลล์แสงอาทิตย์นะครับซึ่งได้รับทุนสนับสนุนนะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับโครงการต่อยอดปริญญานิพนธ์ความคิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอ่าต่อไปผมก็ขอแนะนำนะครับนักศึกษาที่ร่วมโครงการนี้นะครับอ่าเริ่มเลยครับ
อ่าสวัสดีครับชื่อสรวิทย์เขตทองมาครับ
ครับชื่อนายจิรพัฒน์ ภูมิแก้ว สวัสดีครับ ชื่อนายสุภกร ทิติชัยเดชครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิการัตนบุรีค่ะ
ก่อนเริ่มจาก ขั้นแรกก่อนก็คือ จะมีโครงการของโครงงานของนักศึกษาเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่พวกเขาเนี่ยได้ทำโครงงานในเรื่องของกริดไทร์อินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับจักรยานออกกำลังกายซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ยังไม่สวยงามมากแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วประกอบกับในปีนี้ทางคณะเนี่ยก็เปิดโครงการที่เป็นทุนการศึกษาอ่าทุนต่อยอดนะครับก็เลยเรามีความคิดที่อยากพัฒนาต่อยอดนะครับ โครงการนี้นะครับโดยเพิ่มในส่วนของการที่จะไฮบริดกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้ใช้จากโซลาร์เซลล์ได้นะครับหลักการนะครับของ ตัวนี้ก็คือจะนำพลังงานเนี่ยจากการปั่นแต่เดิมเนี่ยมันสูญเสียไปเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับ ซึ่งปกติเนี่ยพวกนี้จะปั่นนานเป็นแบบ cardio ปั่นทีนึงเนี่ยชั่วโมงสองชั่วโมงสูญเสียไปประโยชน์ก็เลยจะเอาพลังงานส่วนนี้ มาใช้นะครับซึ่งก็มีได้หลายรูปแบบเช่น อ่าเป็นแบบระบบ off grid ก็คือไปใช้แบตเตอรี่ก็ไปใช้แต่ระบบนี้ก็มีข้อเสียว่าแบตเตอรี่แพงนะครับ แล้วก็มีการบำรุงรักษาเราก็เลยจะเอาเข้าสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็จะมาไฮบริดซึ่งเป็นที่มาของโครงงานนี้โดยนะครับสำหรับโครงสร้างนะครับของระบบที่โครงงานนี้นะครับก็จะเป็นดังภาพนะครับเห็นว่าเอ้ยจะมีแหล่งพลังงาน มาจากสองแหล่งนะครับแหล่งแรกคือจากจักรยานออกกำลังกายที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับส่วนถัดมาก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับโอเคส่วนแรกก่อนสำหรับจักรยานออกกำลังกายก็จะมีส่วนของตัว ที่เป็นบล็อกสีเขียวเรียกว่าเป็นวงจร rectifier นะครับอันนี้จะทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากับกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงนะครับ ในส่วนถัดมาเป็นบล็อกสีแดงเรียกว่าเป็น boost converter นะครับอันนี้จะทำหน้าที่นะครับสองสองอย่างสองอย่างนะครับของจักรยานกับแผงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอย่างแรกก่อน วงจรส่วนนี้จะทำหน้าที่ปรับระดับแรงดันเนี่ยที่ถ้าเป็นจักรยานก็คือเวลาปั่นช้าปั่นเร็วเนี่ยแรงดันก็จะไม่คงที่ใช่ไหมครับ ให้เหมาะสมกับ ที่จะไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้า ส่วนถัดมาเหมือนกันถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์ถ้า แดดอ่อนแดดแรงแรงดันก็ไม่คงที่ก็จะทำหน้าที่ปรับ แรงดันด้วยนะครับ และส่วนถัดมานะครับไอ้ตัวนี้ถ้าเป็นของจักรยานเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการปรับแรงบิดที่เกิดขึ้นที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ตามการปรับนะครับตามการปรับของผู้ใช้ นะครับแต่ส่วนของ พี วี เนี่ยหรือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะทำการเรียกว่าเป็นการ ดึงพลังงานสูงสุดจากแสงอาทิตย์นะครับปรับจุดทำงานให้ได้เกิดการดึงพลังงานสูงสุดจากแสงอาทิตย์และจากนั้นเนี่ยพลังงานที่มาจากส่วนของ boost converter ที่ดึงมาจาก จักรยานแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะถูก เชื่อมต่อนะครับก็คือแปรผันนะครับเข้าเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าก็คือดึงไปจ่ายให้กับโครงข่ายไฟฟ้านะครับ ในส่วนถัดไปเพื่อให้เห็นภาพนะครับเพื่อเห็นภาพไอ้ตัวเนี้ยจะถูก ออกแบบนะครับจาก schematic ตัวเนี้ย จะถูกออกแบบเป็นวงจรแล้วก็สร้างเป็นตู้นะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับ
อันนี้ก็ครับจะเป็น กริดไทร์อินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดนะครับสำหรับจักรยานออกกำลังกายและโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อันนี้จะเป็นจักรยานออกกำลังกายนะครับ เราจะเอา สายตรงนี้เป็นต่อมาจาก generator นะครับ เชื่อมเข้าไปตรงนี้ที่ terminal ตรงนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อ แล้ว โซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ใช้สายแบบ เอ็ม ซี Pro นะครับ เชื่อมต่อไปตรงนี้นะครับ
ส่วนการเชื่อมต่อกับโครงข่ายของระบบนะครับเราก็จะเชื่อมต่อกับตรงปลั๊กข้างๆกล่องนี้ครับ ต่อเข้ากับปลั๊กไฟของ ระบบได้นะครับ หรือว่าที่บ้าน
ในส่วนความปลอดภัยนะครับ เราจะมีหม้อแปลงลดระดับแรงดัน สองร้อยสามสิบ โวลต์ เป็นแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ต้นแบบกริดไทร์อินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดสำหรับจักรยานออกกำลังกายและเซลล์แสงอาทิตย์ สอง กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ที่สร้างขึ้นสามารถแปลงผันพลังงานที่ได้จากจักรยานออกกำลังกาย และเซลล์แสงอาทิตย์เข้าสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้า ซึ่งเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน และเป็นการอนุรักษ์พลังงาน สาม ได้ต้นแบบกริดไทร์อินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดและจักรยานออกกำลังกายที่สร้างขึ้นสามารถนำไปเป็นแนวทางในการผลิตเชิงพาณิชย์ได้
นะครับเราเชื่อว่าถ้ามีผู้สนใจเนี่ยที่จะนำไปผลิตต่ออันนี้จะเป็นต้นแบบที่สามารถนำไปผลิตในเชิงพาณิชย์หรือทำเป็น ชุดออกกำลังกายพร้อมระบบโซลาร์เซลล์สำหรับฟิตเนสได้นะครับ